มะเร็งปอด หอบหืด ถุงลมโป่งพอง ภัยเงียบที่คุณเสี่ยงทุกวัน แต่ยังไม่รู้ตัว ทุกลมหายใจของคุณอาจกำลังนำพิษร้ายเข้าสู่ปอด โดยที่คุณไม่รู้ตัว ในแต่ละวันเราสูดอากาศเข้าปอดกว่า 20,000 ครั้ง แต่คุณเคยสงสัยไหมว่า อากาศที่เราหายใจเข้าไปนั้นกำลังทำร้ายปอดของเราอย่างช้าๆหรือไม่ ฝุ่น PM 2.5 คือหนึ่งในภัยร้ายที่มองไม่เห็น อนุภาคขนาดเล็กกว่าเส้นผมมนุษย์ถึง 20 เท่านี้ สามารถลอยอยู่ในอากาศได้นาน และแทรกซึมเข้าสู่ปอดได้อย่างง่ายดาย เมื่อหายใจเข้าไป ฝุ่นเหล่านี้จะเดินทางลึกเข้าไปในปอด ทำลายเนื้อเยื่อ และก่อให้เกิดการอักเสบ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโรคร้ายแรงมากมาย ปอดของเรามีหน้าที่สำคัญในการนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และขับคาร์บอนไดออกไซด์ออก ด้วยโครงสร้างที่ซับซ้อนและบอบบาง ปอดจึงเป็นอวัยวะที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศมากที่สุด อาการเริ่มแรกที่คุณอาจสังเกตได้คือ การไอบ่อยขึ้น หายใจติดขัด หรือเหนื่อยง่ายกว่าปกติ การสูดอากาศที่มีมลพิษเป็นประจำ เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงมากมาย ทั้งโรคหอบหืดที่ทำให้หลอดลมตีบและอักเสบ โรคถุงลมโป่งพองที่ทำลายถุงลมในปอด และที่น่ากังวลที่สุดคือ มะเร็งปอด เพราะอนุภาคมลพิษบางชนิด สามารถกลายเป็นสารก่อมะเร็งได้ กลุ่มที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุด คือเด็กและผู้สูงอายุ ปอดของเด็กที่กำลังเติบโตอาจได้รับความเสียหายถาวร ส่วนผู้สูงอายุที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง อาจเผชิญกับภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีมลพิษสูง เช่น คนงานก่อสร้าง หรือพนักงานในโรงงานอุตสาหกรรม ยิ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรคปอดจากการประกอบอาชีพ การศึกษาล่าสุดพบว่า แม้แต่การสัมผัสกับมลพิษทางอากาศในระดับต่ำ แต่เป็นเวลานานก็สามารถทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในปอดได้ ความแตกต่างระหว่างปอดของคนที่หายใจอากาศสะอาด และอากาศที่มีมลพิษนั้นชัดเจน ปอดที่สัมผัสกับมลพิษเป็นประจำ จะมีสีคล้ำกว่า และมีรอยแผลเป็นจากการอักเสบเรื้อรัง แต่ในท่ามกลางวิกฤตนี้ นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่หยุดค้นคว้าหาวิธีปกป้องปอดของเรา การค้นพบล่าสุดได้นำไปสู่การพัฒนาสารที่มีคุณสมบัติในการช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปอด ผลการศึกษาพบว่าสารสกัดจากธรรมชาติหลายชนิด มีประสิทธิภาพโดดเด่นในการปกป้องเซลล์ปอด บรอกโคลีอุดมด้วยสารซัลโฟราเฟน ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ในการกำจัดสารพิษ และลดการอักเสบในเนื้อเยื่อปอด ขณะที่อะเซโรลาเชอรี่ที่มีวิตามินสูงถึง 30 เท่าของส้ม ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และต้านอนุมูลอิสระที่เกิดจากมลพิษ นอกจากนี้สารเฮสเพอริดินจากผลไม้ตระกูลส้ม ยังมีคุณสมบัติพิเศษในการปกป้องเซลล์ปอดจากความเสียหาย และมะขามป้อมที่อุดมด้วยวิตามินซีธรรมชาติ ช่วยฟื้นฟูเนื้อเยื่อปอดที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษ การผสมผสานการสกัดจากธรรมชาติเหล่านี้เข้าด้วยกันในสัดส่วนที่เหมาะสม ไม่เพียงช่วยเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกัน แต่ยังสร้างระบบป้องกันที่แข็งแกร่งให้กับปอดของเราทำให้ร่างกายสามารถรับมือกับมลพิษในอากาศได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับทุกท่าน เพราะมีนักวิทยาศาสตร์ชาวไทย ได้นำความรู้จากการค้นคว้ามาพัฒนาเป็นสินค้าเพื่อการบำรุงปอดสำหรับทุกท่านแล้ววันนี้ Broccolize นวัตกรรมใหม่เพื่อการบำรุงปอด ได้รวบรวมคุณประโยชน์ของสารสกัดจากธรรมชาติเหล่านี้ ทั้งบรอกโคลีอะเซโรลาเชอรี่ เฮสเพอริดิน และมะขามป้อม มาผสมผสานในสัดส่วนที่เหมาะสม เพื่อเสริมสร้างกลไกการป้องกัน และฟื้นฟูปอดอย่างเป็นธรรมชาติสำหรับคุณและครอบครัว เพราะการมีปอดที่แข็งแรง คือพื้นฐานสำคัญของการมีสุขภาพที่ดี เมื่อระบบทางเดินหายใจของเราแข็งแรง เราก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การออกกำลังกาย หรือการใช้เวลากับครอบครัว ร่วมกันสร้างอนาคตที่เราทุกคนสามารถหายใจได้อย่างเต็มปอด เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของเราทุกคน